ครับและฉากนี้ ขอฝากพระเอกใหม่นะครับนี่คือลูกชาย ของพระเอก
ขอสืบสาน ตำนานสิ้น ร้องรำทำกิน ลิเก เพราะอาชีพนี้ มีเสน่ห์ ถึงไม่ โกเก กึกก้อง สายตาชำเลืองตาแล ขอให้ แม่แม่ แอบมอง ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ข้าพเจ้านั้นมีนามว่าไอดิน วันนี้ข้าพเจ้าเห็นว่า วัดใกล้ๆบ้านนี้มีงานปิดทอง ข้าพเจ้าจะไปเที่ยว อย่าช้าใหญ่ รีบไป อย่าได้ช้า ลิ่งรีบ เดินหน้า อย่าช้าที